สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับแหม่ห่างหายกันไปนานเลยตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา Reaction ตัวอย่าง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ตัวอย่างแรกอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับภาคต่อของ Doctor Strange นะครับผม ก็พอได้รู้ข่าวคร่าวๆมาบ้างแล้วว่า Doctor Strange ในภาคนี้เนี่ยจะกำกับโดยแซมไรมี่นะครับผมและเห็นเขาบอกว่าภาคนี้เนี่ยมีความเป็นหนังสยองขวัญหนังระทึกขวัญ ก็รอดูแล้วว่าจะออกมาเป็นอย่างไรผมว่าไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเขาจะเผย Easter egg ออกมาอย่างไรบ้างหรือจะเผยเนื้อหาสำคัญอะไรอย่างไรบ้างไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
Don't cast that spell. It's too dangerous. Why? We tampered with the stability of space-time. The multiverse
พหุจักรวาล
is a concept about which we know frighteningly little. Your desecration of reality will not go unpunished, unpunished, unpunished.
โอ้
It was the only way. But I never meant for any of this to happen.
โอ้หายนะมาเยือนละ โอ้โห
Wanda.
I knew sooner or later you'd show up. I made mistakes, and people were hurt.
I'm not here to talk about Westview.
Then what are you here for?
I need your help.
With what?
What do you know about the multiverse?
Multiverse โอ้โห โอ้โห
I'm sorry, Stephen.
มอโดก็มา
I hope you understand. The greatest threat to our universe is you. Things just got out of hand.
โหเฮ้ย เอาแล้ว โอ้โห จอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัยโอ้โห โอ้โห สุดจริงๆนะครับผม ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตัวอย่างแรก Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็ยอมรับตามตรงเลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยเอ้ยมันยังแบบเฮ้ยยังไม่ได้แบบว้าวอะไรมากมาย ก็คือเป็นการเปิดเผยปมปัญหาของ Doctor Strange ที่ต้องพบเจอจากการที่เขาเนี่ยได้ไปจาบจ้วงมิติแห่งความจริง มันก็เลยเกิดเป็นหายนะขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตัว Doctor Strange เนี่ยได้ไปขอความช่วยเหลือจากวันด้าหรือ Scarlet Witch นะครับผม ให้มาช่วยในเรื่องพหุจักรวาลหรือ Multiverse นี่แหละ และช่วงท้ายนี่แบบโอ้โห ถ้าใครได้ดูซีรีส์ What If ก็ต้อง get แน่นอนนะครับผม เรื่องเรียกง่ายๆเลยคือ Doctor Strange ต้องมาเจอกับ Doctor Strange ในเวอร์ชันด้านมืดครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า เรื่องราวครั้งนี้นี่ต้องไม่ธรรมดาไก่กาแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอดูตัวอย่างต่อไปนะครับผม เรื่องราวก็ยังไม่ได้เผยอะไรมากมาย แต่ถ้าดูโดยรวมทั้งหมดเลยเนี่ยของตัวอย่างนี้เนี่ยโอ้โห มันก็น่าตื่นเต้นแล้วล่ะครับผม บอกได้เลยว่าน่าจะไม่ธรรมดาจริงๆ ก่อนที่ผมจะมาพูดคุยเดาตัวอย่างอะไรโน่นนี่นั่นเนี่ย ตอนดูตัวอย่างจบเนี่ยผมก็ได้แอบเลื่อนไปดูคอมเมนต์ของแต่ละคนนะครับว่าเขาเดากันยังไงบ้าง มีคนเดามาว่าตัวละครของวันด้าเนี่ยจะมีทั้งด้านดีและด้านร้าย และมีคนเดาไปว่า Doctor Strange เนี่ยอาจจะมีมากกว่า 2 ร่าง ถ้าที่ผมไปอ่านคอมเมนต์เหล่าแฟนคลับเดนตายของ Marvel เนี่ยมันก็น่ามีความเป็นไปได้อยู่นะครับผม ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ได้อ่าน comic อะไรมาเลย ก็เลยไม่ได้ค่อยได้รู้เรื่องราวอะไรมากมายว่าในเวอร์ชัน comic เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับผม แต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์ของแต่ละคนนี้ก็ถือว่ามันก็น่ามีความเป็นไปได้อยู่นะ <laughs> มีความเป็นไปได้อยู่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเวอร์ชันหนังเนี่ยเขาจะเล่าออกมาเป็นอย่างไร มันจะวุ่นวายมากกว่าเดิมไหม และมันจะส่งผลต่อจักรวาลมาเวลเรื่องต่อๆไปได้ขนาดไหน อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันให้ดีนะครับผม Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือชื่อไทยจอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัย โอ้โห ชื่อไทยนี่ก็อลังการเลยนะครับผม จะเริ่มเข้าฉาย 5 พฤษภาคมปีหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับผม โอ้ยรออีกหน่อยอีกแค่ 5 เดือนเองนะครับผม รอได้นะครับผม รอติดตามกันให้ดีนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าต้องมีตัวอย่าง2ออกมาอีกแน่นอน แต่จะมาในช่วงไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามแม้แต่วินาทีเดียวนะครับผม โอเค ก็ต้องขอจบการ reaction กันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม นี่เป็นการแบบคาดเดาเล็กๆน้อยๆนะครับผม ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลย เพื่อที่จะได้รู้ว่าคลิปใหม่ลงแล้วนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องรอติดตามกันให้ดีนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Is you. Things just got out of hand.